สวัสดีครับผมทุกคนมาอัปเดตของวันนี้บอกเลยว่ามีแค่อย่างเดียวเลยบนหน้าจอที่เห็นกันนี่นะครับมาริโอเกอร์เซ่เป็นตัว moment นะครับมาในช่วงของอีเวนต์ Team of the Tournament นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดู stat ค่าทำเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมมาดูค่าทำก่อนเลยมาริโอเกอร์เซ่ rate แรกใช้ rate แปดสิบสาม ใช้นักเตะ rate แปดสิบห้าบวกหนึ่งตัวแล้ว quest ที่สองใช้ rate แปดสิบสี่นะครับอ่าส่วน stat อ่าแมงหายไปไหนละอยู่นี่อยู่นี่ stat work rate medium medium skill move สี่ดาวเท้าสี่ดาวมาริโอเกอร์เซ่ตำแหน่งเป็น ซี เอ เอ็ม ซี เอ็ม แล้วก็ เอส ที ได้นะสำหรับเกอร์เซ่นะความเร็ว pace แปดสิบสี่นะออกตัว แปดสิบเจ็ด speed แปดสิบสอง นะครับ finishing แปดสิบห้า shot power แปดสิบห้า long shot เจ็ดสิบเจ็ดนะแต่ได้ volley ถึง เก้าสิบห้า เลยเฮ้ยนะ volley volley แน่นจัดเลยนะครับสงสัยจะเป็นตัว moment ในในตอนที่มันได้แชมป์โลกหรือเปล่านะอันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะส่วน passing นะ vision เก้าสิบ short pass แปดสิบเก้า long pass แปดสิบห้าจ่ายบอลโอเคอยู่ vision ดีนะครับ agility แปดสิบแปด balance แปดสิบเก้า ball control เก้าสิบสี่ composure เก้าสิบสาม โอ้ ball control ดีนะ composure เยอะ intercept เจ็ดสิบสามนะพอเล่นเกมรับพอได้เรื่อง intercept นะส่วน stamina แปดสิบ กับ strength เจ็ดสิบเจ็ด มาริโอเกอร์เซ่ trait มียิงปั่นมี flair มี playmaker นะแล้วก็ technical dribbler trait ก็โอเคนะมียิงปั่นแล้วก็มี playmaker จ่ายบอลดีแน่ๆเกอร์เซ่ตัวนี้แล้วก็จบสกอร์พอใช้ได้นะครับที่ดีเลยคือลูก volley นะครับในการจบสกอร์นะค่า volley เยอะแล้วก็ครองบอลถือว่าผมว่าครองบอลโอเคเลยนะเนี่ยเอ่อ ball control เก้าสิบสี่แบบนี้แล้วก็ค่า composure ก็เก้าสิบสามด้วยน่าจะเล่นหน้าได้ไม่มีปัญหานะตรงนี้เกอร์เซ่ก็ stamina แปดสิบอะแอบน้อยนิดนึงแล้วก็ความเร็วไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะต้องให้เคมีช่วยหน่อยนะอืมอืมแต่ว่าค่าทำมันก็ไม่ดูไม่แพงนะสอง quest เนี่ยแปดสิบสามกับแปดสิบสี่เนี่ยนะไม่แพงอะไรนะหลักหมื่นนะครับกับ stat ที่ผมว่าก็เล่นในตัวรุกได้หมดเลยนะกลางรุกแล้วก็ปีกนะครับกองหน้าก็ได้อยู่แล้วนะตรงนี้เราก็เป็นสไตล์ที่แบบว่าจ่ายบอลดีๆหน่อยนะครับเกอร์เซ่เดี๋ยวผมด้วยมันเป็น moment อะไรเนี่ยเป็นมาริโอเกอร์เซ่ celebrate his goal ที่ยิงประตูใส่อาร์เจนตินาในฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ น่าจะเป็นจังหวะที่มันยิงให้เยอรมันได้แชมป์โลกหรือเปล่านะช็อตนี้ ถึงว่าทำไมค่าบอลเล่มันถึงเยอะเหลือเกินนะ มาริโอเกอร์เซ่ตัวนี้ อืม น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ มาผมพาไปดูเคมีในฟุตบินนะครับ มาริโอเกอร์เซ่ราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ถูกๆนะตรงนี้ สี่หมื่นเก้าพัน ก็อย่างที่เราดูกันนะครับ ครองบอลกับจ่ายมันค่อนข้างดีแล้ว ถ้าจะเล่นเกอร์เซ่ยังไงก็ไป Hunter ครับ อยู่แล้วนะเกอร์เซ่ตัวนี้ อืม ดู Hunter ดิความเร็วก็โอเค แล้วก็ finishing เยอะ ถ้าให้ดูนะผมว่าตำแหน่งหลักน่าจะไปทางกลางรุกนะ เกอร์เซ่ตัวเนี้ยนะกลางรุกที่จ่ายบอลดีสอดขึ้นมายิงก็ได้นะครับเท้า skill สี่ สี่ โอเค แต่ว่า work rate อาจจะเป็น medium medium นะครับ work rate อาจจะไม่แจ่มมาก แต่ว่า stat ก็ดูจะเหมาะไปทางกลางรุกนะครับ กลางรุกกลางรุก หรือว่าถ้าเกิดว่าลองใส่เป็นทาง Shadow เอาเกมรับ แต่ผมว่ามันก็ใช้ตัวรุกดีกว่า ผมว่าถ้าใส่เป็นตัวรับมันจะเสียของหน่อยนะครับสำหรับเกอร์เซ่ ผมว่าผมอาจจะทำมาเล่นด้วยนะครับ เกอร์เซ่ราคาแบบนี้นะผมชอบส่วนตัวนะ ผมว่าเป็นนักเตะที่ <coughs> ผมชอบดูมันเล่นนะครับ ตัวนี้เกอร์เซ่ มันดูแบบคลาสสิกดี จังหวะที่มันเล่นกับบอลนะครับ เออ อ่าโอเค แล้วอัปเดตวันนี้มีประมาณนี้นะครับ นิดเดียวนิดเดียวครับ วันเสาร์เน้นให้คนไปเล่นฟุตแชมป์กันนะครับ โอเค ก็ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับ